Beauty Top Secret.
ไม่ได้หุ่นนางแบบ
เป็นคนตัวเล็ก
ใช่ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใบเตยเชื่อว่าคนเราถึงแม้ว่าจะไม่ได้รูปร่างเล็กหรือว่าสูงมากแต่สามารถมีสัดส่วนที่เหมาะสมได้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Beauty Top Secret ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเมื่อระยะเวลาผ่านล่วงเลยไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เลยก็คือในเรื่องของน้ำหนักของคุณผู้หญิงนั่นเองค่ะโนเชื่อว่านะคะประมาณ 80-90% ของคุณผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเพิ่มขึ้นตามอายุนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเรามีสาวสวยคนหนึ่งค่ะ นักร้องสาวลูกทุ่งที่ตอนนี้กำลังดังมากๆเลยนะคะ เธอจะมาบอกเคล็ดลับความงามในเรื่องของสรีระรูปร่างของเธอว่าเธอรักษายังไงนะคะ ให้มันเป๊ะแล้วก็เช้งกระเดะได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ขอต้อนรับนะคะ น้องใบเตยอาร์สยามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เช็ดเช็ดแล้วทิ้ง เช็ดเช็ดเช็ดแล้วต้องทิ้ง เก็บไว้ทิ้งชอกหรือไง ใช้แล้วต้องทิ้งนะสิ
น้องเนี่ยเป็นคนที่เป๊ะอ่ะคือเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ต้องถามแล้วล่ะว่าเคล็ดลับตรงนี้เนี่ยใบเตยดูแลรูปร่างยังไง
ค่ะความจริงแล้วต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นคนเป๊ะมากเพราะถ้าเป๊ะจริงเนี่ยอยากจะสูงกว่านี้สัก 3-4 เซน
แต่สมส่วนยาใช่ไหมกับไซส์มินิแบบนี้
ค่ะแต่ว่า ผู้หญิงอ่ะใบเตยอย่างแรกเลยแบบว่าอย่างเรามองผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเราก็จะชอบคนที่เนื้อนมไข่ เป็นคนที่รูปร่างสมส่วนมีสะโพกอกเอวได้รูปเป็นแบบว่าหุ่นนาฬิกาอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะแต่โดยใบเตยเนี่ยโชคดีที่คุณแม่ให้มาอย่างโอเคมากก็คืออย่างเห็นใบเตยอย่างนี้นะคะคุณแม่จะเป๊ะกว่านี้อีกใช่ค่ะคุณแม่ใบเตยเขาจะแบบ
ใช่นาฬิกาทราย
มีรูปร่างที่ดีมากก็คือมีสะโพกอกเอว
อกเขาเรียกว่าสะโพกผาย
ผาย สะโพกผายเป็นรูปมีก้นที่งอนงามค่ะแล้วก็มีเรียวขาที่ยาวแต่ว่าช่วงตัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่ไม่ได้หุ่นนางแบบ
เป็นคนตัวเล็ก
ใช่ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใบเตยเชื่อว่าคนเราถึงแม้ว่าจะไม่ได้รูปร่างเล็กหรือว่าสูงมากแต่สามารถมีสัดส่วนที่เหมาะสมได้อย่างแรกเลยคือเคล็ดลับไม่ยากเลยค่ะใบเตยจะทานน้ำเปล่าเยอะมาก สำหรับผู้หญิงที่อยากหุ่นดีต้องทานน้ำเปล่าวันละ20 แก้วน้ำจะช่วยให้ร่างกายเราชุ่มชื้นมีชีวิตชีวารักษามอยเจอไรเซอร์ในผิวแล้วหลักๆเนี่ย เรื่องการรับประทานอาหารค่ะเราควรรู้ว่าผลไม้ชนิดไหนที่ทำให้รับประทานแล้วไม่มีคอเลสเตอรอลซึ่งใบเตยจะทาน2อย่างนี้เป็นสูตรประจำ
อืม อืม ค่ะ
สำหรับช่วงที่ลดความอ้วนช่วงที่ diet ก็คือ
อา
แอปเปิลเขียวและชมพู่จำไว้เลยนะคะสองอย่างนี้จะไม่มีคอเลสเตอรอลนอกนั้นมีหมด
อื ม อืม
ใช่ค่ะแล้วก็รวมถึงมื้อเช้ารับประทานได้หมด 10 โมงเช้าไม่ว่าจะเป็นเกาเหลาเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่แต่ห้ามทานอย่างอื่น
อืม
อันนี้คือสูตรและที่สำคัญสวยจากภายนอกไม่พอภายนอกหลักๆเนี่ยใบเตยไม่ต้องมีอะไรมากเพราะว่าเราเต้นทุกวัน
อ๋อเหมือนออกกำลังกาย
วันละ 10-30 เพลงเลยแน่นอกแน่นอกแน่นอกอย่างนี้ทุกวันเพราะฉะนั้น
ค่ะ <laughs>
body เราจะ firm อยู่ละออกเหงื่อทุกวันเลยแต่ว่าหลักๆจากภายในที่ใบเตยอยากให้ต้องบำรุงกันเยอะๆแล้วอาหารเสริมเป็นตัวช่วยที่สุดยอดมากค่ะสวยจากภายนอกไม่พอรูปร่างขาเรียวยาวรักษาเซลลูไลท์ทั้งหมดและภายในเราก็ต้องให้มันกระชับอึมต้องให้มันไม่มีส่วนที่หย่อนคล้อยภายในต้องเป็นระบบฮอร์โมนและระบบทางเดินภายในที่ดีซึ่งซ้อเจ็ดตอบโจทย์ได้ค่ะ
อา อืม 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 ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของรูปร่างแล้วก็หุ่นอยู่ตอนนี้นะคะคุณก็สามารถที่จะเลือกให้ซ้อเจ็ดนะคะดูแลหุ่นสวยๆของคุณได้ค่ะแล้วก็ไม่ต้องกังวลกับปัญหาเรื่องความอ้วนอีกต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของนวลแล้วก็ใบเตยแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนและจะกลับมาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะคะในรายการ Beauty Top Secret ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยจากภายนอกไม่พอรูปร่างขาเรียวยาวรักษาเซลลูไลท์ทั้งหมดและภายในเราก็ต้องให้มันกระชับอึมต้องให้มันไม่มีส่วนที่หย่อนคล้อยซึ่งซ้อเจ็ดตอบโจทย์ได้ค่ะ
อืม อืม
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0890718889